เราจะมาฝึกสมอง
สองข้าง
กับเพลง
อยากกินไข่พะโล้
อย่างแรกต้อง
ขวากำซ้ายเบ One two three
อยากกินไข่พะโล้โปะแกงเทโพบะหมี่โปะกุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโปะโปะโปะ
ทีเอาอีกที
เอาใหม่
One two
three go
อยากกินไข่พะโล้โปะแกงเทโพบะหมี่โปะกุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโปะโปะ
เล่นสามคนก็ได้
นะครับ
แบบ
แบบนี้ One two three
อยากกินไข่พะโล้โปะแกงเทโพบะหมี่โปะกุ้ง
<laughs>
เฮ้ยผิดเอาใหม่
โอ้ยน่าผิด
เออเอาใหม่หนูผิด
One
หนูรับผิดชอบ
three
อยากกินไข่พะโล้โปะแกงเทโพบะหมี่โปะกุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตุงโปะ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 